สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ ผ้าพันคอมาอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่สิบสี่แล้วนะคะ แบบนี้ก็ทำจากผ้า พันคอ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ผืนยาวนะคะ ตามคำขอของเพื่อนจากสวิสนะคะแล้วก็แบ่งปันกับพวกเราด้วย ก็ไม่ยากอะไรนะคะ นี่ค่ะ ก็จับเอาชายนี้สั้นหน่อยแล้วก็พัน หนึ่งรอบ นะคะ เสร็จแล้วก็ ส่วนด้านนี้เอามาคลี่ออก แล้วก็พับอย่างนี้นะคะ พับอย่างนี้แล้วก็เอาพันเข้าไปที่คอเรา ผูกด้านหลังนะคะ ผูกด้านหลัง เสร็จแล้วก็จัดระเบียบสักหน่อยนึง นะคะ จัดชายตรงนี้ให้สวยๆก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีสำหรับ ผูกผ้าพันคอแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคง ทำได้แล้วก็สนุกสนุกกับมันนะคะได้เปลี่ยนวันละแบบละแบบไป นี่เป็นแบบที่สิบสี่แล้วนะคะที่แม่ครูนำเสนอ สวัสดีค่ะ